That we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
วันนี้มาพบกับผมช่องป๋าติมออนทัวร์นะครับ ผมเห็นรถคันหนึ่งครับผมรถลูกพี่แรมโบ้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ <laughs> นะครับวันนี้จะพารีวิวรถลูกพี่แรมโบ้นะครับ วันนี้ รถจะเป็นรถเวฟร้อยเออเวฟ Z นะครับ
ถ่ายคลิปอีก
เวฟ Z นะครับ เราแต่งอะไรไปบ้างครับ
แต่งยัง
รถรถนี้แต่งอะไรไปบ้างครับ
แต่งท่อครับ
แต่งท่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ครับทรงผมก็จะประมาณนี้นะครับลูกพี่แรมโบ้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลูกพี่แรมโบ้ครับผม อันนี้จะเป็นรถเวฟ เวฟ Z นะครับ เวฟร้อย Z นะครับจะมีคลัตช์มือนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับ
บรรทุกหญ้าบรรทุกหญ้า
รถบรรทุกหญ้านะครับ ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
ห้าพันห้าครับผม
ห้าพันห้าครับผม
ซาเล้งต่างหากครับ
สลิงต่างหากสลิงนี่เท่าไหร่ครับสลิง
สามพันสามครับพร้อมติดตั้งครับ
สลิงสามพันสามนะครับพร้อมติดตั้งนะครับ
ซาเล้ง
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อะไรครับ
ในส่วนนี้ครับ
อันนี้ติดมากับรถครับไม่ทราบเหมือนกันครับ
อันนี้จะเป็นดักไอนะครับของแท้นะครับต้องมีลวดมัดครับ กลัวน้ำมันมันเยิ้มครับของแท้ครับ ดูเครื่องครับ โอ้สุดยอดเลยครับสุดจริงคันนี้ มาดูในส่วนของไฟนะครับ นี่นี่จะเป็นไฟสีนะครับ ล้อหน้าก็จะเป็น ล้อยังอันนี้ ล้อสีดำนะครับยังไม่ได้ล้างคันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดไฟอยู่เปิดไฟอยู่
มาดู ดูนะครับทีเด็ดครับผมท่อครับ โอ้โหสุดจัดครับคันนี้ ท่อจะเป็นท่อร้อยยี่สิบห้านะครับ
ขึ้นได้เลย
ดูรอบคันนะครับ
ไปเลย
ลองล้มลองล้ม
ดูรอบคันนะครับ ในส่วนของซาเล้งก็จะเป็น ล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมโชคเดิมนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้หวีครับ
อันนี้หวีป่ะเนี่ย โอ้โหที่ใส่หวีป่ะเนี่ยคือโก้เนี่ย
ที่หวีที่หวีครับผม
ซาเล้งใส่หวี ไอ้ตัน
โอ้ดูที่เด็ดอีกอันนึงนะครับ นี่ครับเนี่ย
กระดิ่งงัว
ที่เด็ดครับผมอันนี้
กระดิ่งงัว ไอ้ตันนั่นนะกระดิ่งงัว
โอ้สุดๆเอาขอฟังเสียงนะครับขอฟังเสียงรถนะครับ
ฟังเสียงวะ ไฟออกข้อวะ
นี่โอ้โหสุดยอดครับ
พอได้แล้ว มาลงก่อน
โอ้ โอ้สุดจัดครับคันนี้
โอเควะโอเควะ ไปได้บัดนี้บ๊ายบาย
โอเคโอเค ฝากติดตามได้เนี่ย
ติดตามผมเป็น
แต่เฟส
ฝากติดฝากฝากติดตามช่องค่อยเนี่ย
ครับผมช่องหยัง
ป๋าติมออนทัวร์เนี่ย
ปาร์ตี้มนทัวร์ครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
<laughs> ถ้าคลิปนี้ถึง เอ่อ ร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับถ้ามีของพี่แรมโบ้นะครับ ดูครับเสื้อครับโคตรเท่ครับ
โอ้
ทรงผมครับทรงผม
ทรงผม
นี่นะครับทรงผมโอ้สุดยอดไปเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสุดจัดครับยกโป้ในหัวหน้า นี่ number one ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่อง
สวัสดีสวัสดีวะ ครับ
<laughs>
โอเควะ
โอเคโอเค
โอเคครับผม ครับผม ไปแล้ววัยรุ่นบ๊ายบาย